一二三四五六七八，汉语数字，汉语数字，就是就是汉语数字，汉语数字。一二三四五六七八，九十九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。
同学们好，我是林老师。今天我们要学第四课。现在我们先ลับสมอง和复习上周的内容。สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้มาพบกับเหล่าซือในรายวิชาภาษาจีนกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนบทที่สี่ เรามาทบทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วกันก่อนค่ะ ช่วงลับสมอง ข้อที่หนึ่ง คำว่า เออ เออ หมายความว่าอะไร A หนึ่ง B สอง C สาม D สี่ นักเรียนค่อยๆคิดนะคะ你们真棒 คำว่า 二 หมายความว่า สอง ซึ่งตรงกับตัวเลือก B นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อต่อไปคือข้อที่สองนะคะ คำว่า ซื่อ ซื่อ หมายความว่าอะไรคะ ตัวเลือก A หนึ่ง ตัวเลือก B สอง ตัวเลือก C สาม ตัวเลือก D สี่นักเรียนเก่งมากค่ะ คำว่าซื่อ แปลว่า สี่ ซึ่งตรงกับตัวเลือก D นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม คำว่า อู อู หมายความว่าอะไรคะ ตัวเลือก A สี่ ตัวเลือก B ห้า ตัวเลือก C เธอ ตัวเลือก D อัน นักเรียนค่อยๆคิดนะคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน คำว่า อู หมายความว่า ห้า ซึ่งตรงกับตัวเลือก B ต่อมาเรามาดูในข้อที่สี่นะคะ คำว่าหนี หนี หมายความว่าอะไรคะ ตัวเลือก A สี่ ตัวเลือก B ห้า ตัวเลือก C เธอ ตัวเลือก D อัน เก่งมากค่ะ คำว่า หนี หมายความว่า เธอ ตรงกับตัวเลือก C นั่นเองค่ะ เรามาถึงการลับสมองในข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือข้อที่ห้า คำว่า เก้อ เก้อ หมายความว่าอะไรคะ ตัวเลือก A สี่ ตัวเลือก B ห้า ตัวเลือก C เธอ ตัวเลือก D อัน ถูกต้องค่ะ คำว่า เก้อ หมายความว่า อัน ซึ่งตรงกับตัวเลือก D นั่นเองค่ะ ไหน การทำลับสมองนักเรียนคนไหนทำได้ถูกหมดทุกข้อบ้างคะ我们来复习第三课的生词。第三课有八个生词。พวกเรามาทบทวนคำศัพท์ในบทที่สามกันนะคะ第三课你五个我五个บทที่สามเธอห้าชิ้น ฉันห้าชิ้น คำศัพท์ในบทที่สามจะมีทั้งหมดแปดคำค่ะ เรามาดูกันไปทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง อี อี พูดตามเหล่าซือค่ะ อี หนึ่ง ข้อที่สอง 二二 พูดตามเหล่าซือค่ะ 二 สอง ข้อที่สาม 三三 พูดตามนะคะ 三 สาม ข้อที่สี่ ซื่อ ซื่อ พูดตามค่ะ ซื่อสี่ ข้อที่ห้า อู อู พูดตามนะคะ อู่ห้า ข้อที่หก หนี หนี พูดตามค่ะ หนี เธอ ข้อที่เจ็ด วอ วอ พูดตามค่ะ วอ ฉัน ข้อที่แปด เก้อ เก้อ พูดตามนะคะ เก้อ ชิ้น อัน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อสักครู่เราได้ทบทวนคำศัพท์บทที่สามกันไปแล้ว นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ต่อมาเรามาดูพยัญชนะที่เราได้เรียนไปในคาบที่แล้ว ซึ่งมีทั้งหมดสี่ตัวค่ะ เรามาดูกันไปทีละตัวนะคะ ตัวที่หนึ่ง เตอ ตัวที่สอง เธอ ตัวที่สาม เนอ ตัวที่สี่ เลอ เราลองมาออกเสียงกันอีกรอบนะคะ เตอ เตอ พูดตามเหล่าซือค่ะ เตอ เธอ เธอ พูดตามเหล่าซือค่ะ เธอ เนอ เนอ พูดตามค่ะ เนอ ตัวสุดท้าย เลอ เลอ พูดตามค่ะ เลอ ต่อมา นี่คือพยัญชนะภาษาจีนที่เราจะเรียนกันในคาบนี้นะคะ มีทั้งหมดสามตัวด้วยกัน เราลองมาดูไปทีละตัวค่ะ ประกอบด้วย เกอ เคอ เฮอ เราลองมาออกเสียงกันอีกครั้งค่ะ เกอ เกอ พูดตามค่ะ เกอ เคอ เคอ พูดตามนะคะ เคอ ตัวสุดท้าย เฮอ เฮอ พูดตามค่ะ เฮอ 这是今天的内容，第四课，六、七、八、九、十。หัวข้อบทที่สี่ที่เราจะเรียนในวันนี้คือ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่งเป็นตัวเลขตั้งแต่ลำดับที่หกถึงลำดับที่สิบค่ะ 我们来看生词พวกเรามาดูคำศัพท์นะคะ มีทั้งหมด ห้า คำเกี่ยวกับเลข หกถึงสิบ ค่ะ เรามาดูกันไปทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลิ่ว หก ข้อที่สอง ชี เจ็ด ข้อที่สาม ปา แปด ข้อที่สี่ จิ๋ว เก้า ข้อที่ห้า สือ สิบ เรามาออกเสียงไปทีละข้อกันอีกครั้งนะคะ ลิ่ว ลิ่ว พูดตามหล่อซือค่ะ ลิ่ว หก ชี ชี พูดตามค่ะ ชี เจ็ด ปา ปา พูดตามค่ะ ปา แปด จิ๋ว จิ๋ว พูดตามค่ะ จิ๋ว เก้า ตัวสุดท้าย สือ สือ พูดตามค่ะ สือ สิบ ในภาพนี้นักเรียนเห็นรูปลูกอมไหมคะ นักเรียนลองนับดูสิคะว่ามีลูกอมกี่เม็ด ใช่แล้วค่ะ เก่งมาก มีลูกอมทั้งหมด แปด เม็ดนั่นเอง เราลองมานับกันเป็นภาษาจีนไปพร้อมๆกันนะคะ 一 หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ 五 ห้า 六 หก 七 เจ็ด 八 แปด เรามาเล่นเกมทบทวนคำศัพท์กันนะคะ กติกาคือให้นักเรียนดูตัวอักษรภาษาจีนแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องว่าความหมายคืออะไร เรามาดูข้อแรกนะคะ ลิ่ว ลิ่ว หมายความว่าอะไรคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง หก ตัวเลือกที่สอง เจ็ด ตัวเลือกที่สาม แปด ค่อยๆคิดนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ลิ่ว หมายความว่า หก นั่นเอง ข้อต่อไป ป้า ป้า หมายความว่าอะไรคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง หก ตัวเลือกที่สอง เจ็ด ตัวเลือกที่สาม แปด ถูกต้องแล้วค่ะนักเรียน เก่งมาก คำว่าป้า หมายความว่าแปดนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย ฉือ ฉือ หมายความว่าอะไรคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง แปด ตัวเลือกที่สอง เก้า ตัวเลือกที่สาม สิบ นักเรียนคิดดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน คำว่า ฉือ แปลว่า สิบ นั่นเองค่ะ ไหนนักเรียนคนไหนสามารถเล่นเกมทบทวนคำศัพท์ตอบถูกหมดทุกข้อบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เกมทบทวนคำศัพท์ของเราในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วค่ะ เรามาดูใบงานในบทที่สี่นะคะ ใบงานประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน นะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นรูปหน้าจอเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Drive นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบงานจากไฟล์ที่ชื่อว่า สิบหก ขีดหก ขีดยี่สิบเอ็ด Chinese Grade วัน ตามที่เหล่าซื้อได้วงสีแดงไว้นะคะ เมื่อโหลดใบงานออกมาแล้ว จะกลายเป็นใบงานทางด้านขวามือของนักเรียน คำสั่งนะคะคือให้นักเรียนคัดคำศัพท์ภาษาจีนตามลำดับขีดในช่องสี่เหลี่ยมเจ็ดช่องที่กำหนดมาให้ค่ะ หมายถึงว่าเหล่าซือจะมีตัวอย่างลำดับขีดมาให้ในทุกๆข้อนะคะ แล้วนักเรียนคัดคำศัพท์ตามเส้นประลงไปโดยคัดให้ครบทั้งเจ็ดช่องเลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมนะคะ 下课，这是我们今天的全部内容。同学们再见。เนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้ได้จบลงแล้วค่ะ หากนักเรียนทบทวนบ่อยๆ และทำใบงานจะช่วยให้นักเรียนพัฒนาภาษาจีนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เหล่าซือเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ